นี้
วันนี้กำลังตำแง่งๆอยู่ครับ
ตำเง้งๆตำเครื่องไหนตำเครื่องดิโอ้โหน้องตำละเอียดมากเลยอันนี้มีอะไรมีพริกไทยมีรากผักชีใช่ไหม
แหม ไม่ต้องขนาดนั้น
แล้วก็มีขิงอ่ะใส่กระเทียมลงไปลูก ตำเบาๆนะ
ไอ้ตำ
กระเทียมมันกระเด็นตลอดเอามือป้องอย่างนี้ได้ลูก
ตำ
อืม
เอาเจอเอาเจอหมาบ้องให้หน่อย อืมอืมอืมเมื่อไหร่กระเทียมมันจะแตกเนี่ยอะ
ใส่ไปทีละนิดก็ได้จริงๆใส่ไปหมด ตำยาก ปกติตำกระเทียมอาม่าจะตำทีละกีบสองกีบเพราะกระเทียม ตำยากหน่อย
กระเด็นเลย
<laughs> มีความมุ่งมั่นครับเดี๋ยวมาจะหั่น เดี๋ยวใส่หอมลงไปด้วย
หอมอยู่ไหน
อ๋อนักตำตำใหญ่ เมื่อกี้
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะเค็ม
นักชิม เมื่อกี้ลูกใส่อะไรไปอีกใส่กะปิเมื่อกี้ไม่ทันถ่ายใส่กะปิแล้วก็ใส่อะไรหอมใช่ปะ
อืม
เนี่ยเนี่ยอย่าให้มันกระเด็นออกมาลูกเออเห็นไหมม้าจะได้ไม่ต้องทำเอง
โอ้โหเละเหมือนขี้เลย
หืม อุ้ยตาย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้นะครับกับข้าวลูกจ๋าอย่าเอาไปเปรียบกับของแบบนั้น ไหนดูสิกะปิมันเละเพราะว่ามันเป็นกะปิไงลูก
ก็มัน ไม่น่าอร่อยเลย
มันเป็นเครื่องต้มส้ม
แต่ทำไมมันสีแบบนี้
เออเดี๋ยวลองกินดูเถอะ
โอ้โหเมื่อกี้สีดำๆนั่นนะมันผสมไปกับอันนี้แล้วเหรอ
ใช่ นี่เอาเขี่ยขอบๆด้วย
นี่ก็กลายเป็นสีนี้แล้วเหรอ
ครับเดี๋ยวมาไปละลาย
อี
ละลาย
น่าไม่น่าไม่น่า
มะขามก่อน
เออใส่เลยใส่